ลดเงินสมทบประกันสังคม จากเดิม 5% เหลือ 3% มีผลกระทบต่อเงินชราภาพลดลง หรือไม่อย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง อย่างต่อเนื่อง ทุกๆวัน มาทำความเข้าใจประเด็นนี้เรื่องนี้กันนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่า ประกาศกฎกระทรวง เรื่องของการลดเงินสมทบยังไม่ชัดเจนหรือยังไม่มีการสื่อสารที่ชัดเจนยังไม่มีผลบังคับ ตารางนี้ เป็นการประกาศกฎกระทรวงการลดเงินสมทบปี 2565 ที่ผ่านมา ย้ำนะครับ ตารางนี้เป็นตารางเดิม เพื่อเอามาเทียบเพื่อเอามาสื่อสาร ไม่ใช่ตารางที่จะประกาศและมีผลบังคับใช้ เป็นตัวอย่างให้ดูให้เกิดความเข้าใจกันนะครับ แต่ก็คาดว่าน่าจะคล้ายๆกัน ซึ่งในตารางนี้ประกาศนี้แยกออกเป็นบัญชีกและบัญชีข ซึ่งขอยกตัวอย่าง ที่แสดงนั้นเป็นตัวอย่างของบัญชีก ซึ่งได้แบ่งสัดส่วนอัตราเงินสมทบอย่างชัดเจน ซึ่งปัจจุบันนะครับอัตราเงินสมทบยังอยู่ที่ 5% แยกสัดส่วน นะครับเป็น3ตะกร้าเป็น3สัดส่วน แยกเป็น4กรณีแรก นะครับได้แก่กรณีเจ็บป่วยทุพพลภาพคลอดบุตรแล้วก็เสียชีวิต นะครับ4กรณีจาก7กรณี แยกสัดส่วนจากเงินสมทบเท่ากับ 1.5% จาก 5% สำหรับ2กรณีแยกสัดส่วนเป็น 3% ได้แก่กรณีสงเคราะห์บุตรและ กรณีเงินชราภาพจาก 5% และอีก1กรณีกรณีสุดท้ายจาก7กรณี แยกสัดส่วนเป็น 0.5% จาก 5% แยกเป็นกรณีว่างงาน หรือเรียกกันแบบเข้าใจง่ายๆเป็น3ตะกร้าใหญ่ของ 5% นั่นเอง กรณีการประกาศการลดอัตราเงินสมทบในครั้งนี้ที่จะมีผลที่จะมีประกาศ แน่นอนครับ จะทำให้เงินชราภาพลดลงอย่างชัดเจน ขออธิบายเพิ่มเติมตามตารางตัวอย่างเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่าง ซึ่งตามที่ได้แจ้งสื่อสารไป นะครับเงินชราภาพในส่วน 5% ปัจจุบันแบ่งสัดส่วนย่อยเป็น3ส่วน3ตะกร้าสำหรับ4กรณีแรกนะครับเจ็บป่วยทุพพลภาพคลอดบุตรเสียชีวิตจาก7นะครับกรณี สิทธิประกันสังคมแยกเป็น 1.5% แยกเป็นตะกร้าที่1จากเงินสมทบ 5% นะครับ โดยคิดเงินจากสัดส่วน 5% คิดที่ฐานเพดานประกันสังคมสูงสุด ก็จะเท่ากับ225 บาท เมื่อนำเอา 15,000 บาทมาคูณกับ นะครับ 1.5% สัดส่วน 3% ตะกร้าที่2แยกเป็นเงินสงเคราะห์บุตรแล้วก็เงินชราภาพ เท่ากับจำนวนเงินปัจจุบัน450 บาท แยกสัดส่วนเป็นตะกร้าที่30นะครับแยกสัดส่วนเป็น ตะกร้าที่2และมาถึงตะกร้าที่3 0.5% จาก 5% เป็นสัดส่วนเงินกรณีว่างงาน ซึ่งก็จะเท่ากับ75 บาทนั่นเอง แน่นอนหากมีการลดเงินสมทบมีผลกระทบอย่างแน่นอนมีผลกระทบอย่างไร หากทางประกันสังคมประกาศ นะครับแนวทางเหมือนกับบัญชีกตามตัวอย่าง ซึ่งแบ่งเป็น 1.5% เท่าเดิม เท่ากันไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนของทางรัฐบาลเองผู้ประกันตนและนายจ้าง สำหรับ4กรณี ได้แก่เจ็บป่วยทุพพลภาพคลอดบุตรเสียชีวิต สำหรับกรณีชราภาพสงเคราะห์บุตรจำนวนเปอร์เซ็นต์เท่ากัน หมดทุกสัดส่วน เท่ากันหมดทุกสัดส่วนไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลผู้ประกันตนนายจ้าง 1% ไม่เท่าเดิมแล้วนะครับ ลดลงจากเดิม 3% เหลือ 1% ก็ลดไป 2% ซึ่งจากเดิม 3% และเงินกรณีว่างงาน 0.5 เท่าเดิมทั้งส่วนนายจ้างผู้ประกันตน แต่สัดส่วนของรัฐบาลนะครับ 0.25% เท่าเดิม ซึ่งมาดูมาเทียบกับตารางนี้เห็นชัดเจนครับเงินประกันสังคม ลด ในส่วนของเงินชราภาพในส่วนของเงินสงเคราะห์บุตรลดลง จึงทำให้เงินชราภาพในส่วนนี้ในกรณีที่มีการลดเงินสมทบในสัดส่วนตะกร้านี้ลดลง ให้เห็นภาพชัดขออธิบายให้ชัดๆสำหรับคนที่มีเงินเดือนเกิน 15,000 บาท มีเงินเฉพาะ เงินชราภาพ 450 บาทนายจ้างสมทบอีก 450 บาทเป็น 900 บาทต่อเดือน เฉพาะในส่วนนี้ นะครับ 3% ปัจจุบันจาก 5% แต่หากมีการประกาศอย่างชัดเจน ลดเงินสมทบที่ผ่านมาเหมือนกับบัญชีก นะครับเหมือนกับประกาศปี 2565 ที่ผ่านมาเหมือนกันเป๊ะเลย นะครับ เรามาทำความเข้าใจในกรณีประกาศบัญชีกเหมือนกันเป๊ะ 4 กรณียังคง 1.5 เท่าเดิมหมายความว่า แม้ว่าจะมีการลดเงินสมทบ ส่วนนี้ตะกร้านี้ นะครับยังมีเงิน 225 บาทเท่าเดิมไม่ลด ส่วนกรณีชราภาพจะเหลือแค่ 1% หมายความว่าสัดส่วนลดลง 2% เงินส่วนนี้เดิม 450 บาทก็จะเหลือ 150 บาท จาก 1% ซึ่งก็หมายความว่าหายไป 300 บาท ลดลง 300 บาท เงินชราภาพลดลง 300 บาท ส่วนนายจ้างสมทบก็ลดลง 300 บาทเช่นกัน ซึ่งสำหรับนายจ้างก็ถือว่าลดต้นทุนถือว่าดีอย่างแน่นอน แต่ในส่วนผู้ประกันตนเงินชราภาพลดลง ซึ่งในส่วนนี้ เงินของผู้ประกันตนในส่วนชราภาพ นะครับหายไปเดือนละ 600 บาท หากลด 6 เดือนก็จะหายไป 1,800 บาท แปลว่าในปี 2567 ปีนี้ผู้ประกันตน นะครับจะได้รับเงินชราภาพไม่เต็มจำนวน ในกรณีรับเต็มจำนวนเท่ากับ 1,800 บาท หายไป 1,800 บาท ก็จะเหลือเงินชราภาพปี 2567 ในปีนี้ 9,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับ ถือว่าเงินชราภาพส่วนนี้ตะกร้านี้ลดลงเห็นได้ชัด สำหรับกรณีว่างงาน 0.5% เท่าเดิมเป็นเงิน 75 บาทไม่มีการลดถือว่าเท่าเดิม ทั้งในส่วนของรัฐบาล ก็เท่าเดิม 0.25% ซึ่งสังเกตดูหากเป็นแบบนี้เฉพาะเงินส่วนกรณีชราภาพเดิม 450 บาท เพดานประกันสังคมสูงสุด 15,000 บาท จะมีเงินเก็บช่วงที่มีการลดเงินสมทบ เท่ากับ 150 บาทต่อเดือน นายจ้างสมทบอีก 150 บาทต่อเดือน ก็จะเหลือจาก 450 บาท เหลือเพียง 300 บาทต่อเดือน ซึ่งจากเดิม 900 บาทต่อเดือน ลดลง 600 บาท ต่อเดือนเลยทีเดียว นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นการอธิบายเทียบกับประกาศกฎกระทรวงที่ผ่านมา บัญชีก แต่หากประกันสังคมประกาศแบบนี้ ท่านมีเงินชราภาพลดลงอย่างแน่นอน หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ติดตามรับชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube HR Channel ด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ